ครับก็อย่างที่บอกนะครับวันนี้ทางท่านผู้บัญชาการทหารเรือได้ลงไปในพื้นที่ตั้งแต่ตอนบ่ายๆนะครับไปตรวจดูความคืบหน้าเหตุการณ์ของการวิสามัญโจรใต้เสียชีวิตไป
ครับ
16 รายด้วยกันนะครับแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนที่พูดถึงเรื่องนี้รวมทั้งท่านผู้นำศาสนาอิสลามคุณนิมุมะกาเจด้วยนะครับสิ่งต่างๆนั้นอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ลองฟังดู
ครับ
นะครับ
ต้องขอเรียนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ทาง นาวิกโยธินกองทัพเรือ ต้องปกป้องศักดิ์ศรีนะครับ การบุกเข้ามาในฐาน ด้วยกำลังพลมากๆและการแต่งกาย ด้วยเครื่องแบบทหาร และเมื่อสืบทราบแล้วเนี่ย ทราบว่าพวกนี้มีประวัติ นะสร้าง ความเสียหายนะครับ สร้างความเข้าใจผิด ให้กับทั้งกลุ่มไทยพุทธไทยมุสลิมนะครับ ต้องการปฏิบัติการครั้งนี้ ต้องขอ ขอบคุณ การข่าวนะครับที่ได้สนับสนุน ทาง แหล่งข่าวจาก ท้องถิ่นนะครับซึ่งให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีครับต้องขอเรียนว่า
ผมเองผมเสียใจผมไม่อยากให้เกิดแล้วก็พี่น้องนาวิกโยธินก็เสียใจไม่อยากให้เกิดขึ้น เพราะเราก็ทราบดีว่าส่วนหนึ่งของคนกลุ่มพวกนี้นั้น เขามีความเข้าใจผิดจากการ เงื่อนไขต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นมา ก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อญาติพี่น้องของกลุ่มผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ผมมีความจำเป็นที่จะต้องตอบโต้นะครับเพราะว่าเราถูกเข้ากระทำในประการที่สอง ในช่วงเวลาตั้งแต่เช้าถึงเช้าวันนี้ครับถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ ผมขอร้องครับขอร้องพี่น้องประชาชนใน6ตำบลนะครับ ก็คือในบาเจาะ4ตำบลก็คือบาลูกาสามอกะเยาะมาตีบาเล่เหนือบาเล่ใต้ตำบลไทรทอง แล้วก็ตำบลดอนทรายของอำเภอแม่แกะนะครับพี่น้องประชาชนถ้ามีธุระจำเป็นนะขอร้องครับอย่าเพิ่งออกนอกเคหสถานถึงพรุ่งนี้เช้านะครับเพราะว่าขณะนี้มีผู้ที่ก่อเหตุได้หลบหนีไปอยู่ในภายในพื้นที่นะครับ ที่ผมขอร้องเพราะว่าเกรงว่าจะเกิดอันตราย ต่อพี่น้องประชาชนเพราะขณะนี้ชุดกำลังไล่ล่าติดตามเพื่อตามจับกุมคนกลุ่มพวกนี้อยู่ ไม่อยากให้เกิดเหตุอันตรายต่อพี่น้องประชาชนก็ขอร้องครับนะครับก็เราจำเป็นที่ต้องขอร้องแล้วก็ ไม่ให้ออกนอกเคหสถานชน24 ชั่วโมงนั่นเองเพื่อปฏิบัติการได้ นะครับเพราะว่าการขอร้องการห้ามแต่เมื่อขอร้องเราก็ต้องควบคุมพื้นที่อยู่ดีนะฮะเราต้องคือจะเรียกยังไงอย่าเรียกอย่าให้เกิด อะไรว่าเจ้าหน้าที่ไปทำรุนแรงกับพี่น้องประชาชนผมทำ อันนี้เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนปลอดภัย ทำให้เหตุการณ์นั้นไปสู่ความสงบ ผมบอกแล้วว่าคนกลุ่มนี้เขา ได้รับข้อมูลที่ผิดแล้วได้รับการปลูกฝังที่ผิดจึงก่อเหตุ นะครับ ผมเองผมเสียใจ
ฝ่ายทหารได้รับความพร้อมเพรียงในการป้องกันค่ายในการป้องกันตนเองและป้องกันอาวุธที่จะมีการปล้นปืน ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งในการปฏิบัติงานลักษณะการต่อสู้ระหว่างฝ่ายทั้งสองฝ่าย เราก็ถือว่าเป็นการต่อสู้ที่ถูกต้องในลักษณะของ นักรบและก็ทหารด้วยกันกับฝ่ายทหารซึ่งไม่ใช่เป็นการไปทำร้ายประชาชนไม่ใช่เป็นการทำให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเดือดร้อน เราก็ต้อง เห็นว่า ชื่นชมหน่วยงานทหารที่เขามีการป้องกันตัวเองได้ และก็ต้องชื่นชมแม่ทัพภาค 4 ที่ประกาศเคอร์ฟิวในระยะสั้นในช่วงนั้นซึ่งเหมาะสมกับสถานการณ์ในการปฏิบัติงานลักษณะเคอร์ฟิวที่ถูกต้องควรจะเป็นอย่างนี้ สิ่งที่ประชาชนจะได้รับคืออะไรก็อยากจะให้หน่วยงานทหารหน่วยงานเหล่านั้นประชาสัมพันธ์โดยเร่งด่วน ถึงสภาพและเหตุการณ์วิธีการและก็สิ่งที่เกิด ในช่วงนั้นคืออะไรอย่างไรเพื่อประชาชนจะได้หายข้องใจ และก็ส่วนหนึ่งจะได้มีการเล่าลือในทางบวกหรือในทางลบก็ตามเพราะว่า สิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยในสถานการณ์ในท้องที่จังหวัดชายแดนภาคใต้คือการเล่าลือที่ผิดผิดถูกถูกเพราะฉะนั้นการประชาสัมพันธ์ ชี้แจงโดยเร่งด่วนว่าอะไรคืออะไรเป็นอย่างไรนั้นเป็นสิ่งที่ดี ยิ่งได้แสดงถึงศักยภาพของหน่วยงานก็จะเป็นที่ชื่นชมของชาวบ้านมีความหวาดหวั่นหวาดผวาก็จะได้ลดลงบ้างในสถานภาพความสามารถของหน่วยงานทหารเหล่านั้น เชื่อมั่นว่าถ้าทหารมีความสามารถทหารมีศักยภาพชาวบ้านก็จะลดความหวาดระแวงไปสู่ความสงบและก็ชาวบ้านจะเข้าหาหน่วยงานรัฐมากขึ้น สิ่งที่ผมเป็นห่วงตอนนี้ก็คือการที่ ใช้เวลาในการปฏิบัติงานจะเห็นว่าเขาใช้รุกในเวลากลางคืนแล้วแต่รุกลักษณะนี้มันเป็นรุกของหน่วยงานเพราะฉะนั้นหน่วยงานต่างๆนอกจากมาปกป้องประชาชนสิ่งที่เป็นห่วงก็คือ การที่ไม่มีความระมัดระวังของหน่วยงานแล้วก็ดูว่าเขาแต่งกายผู้ปฏิบัติการเขาแต่งกายในรูปของการต่อสู้ในลักษณะของทหารในลักษณะของหน่วยราชการตรงนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งว่าทหารจริงกับทหารปลอมตำรวจจริงตำรวจปลอมเจ้าหน้าที่จริงและปลอมนี่ปะปนกันหมดความเป็นห่วงของประชาชนก็ตรงนี้แหละครับปฏิบัติงานจริงและปฏิบัติงานที่ไม่จริงมันจะปะปนกันหมดครับ
นี่ฮะ
ครับ
ก็เป็นห่วงนะฮะเนี่ยที่แต่งชุดแบบนี้นะฮะ
ครับ
ครับ
คือชาวบ้านเขาไม่รู้เลยนะฮะแล้วถ้าเกิดมี มีคนแต่งชุดแบบนี้
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมีคนซ้อนท้ายด้วยนะฮะ
ครับ
มันใช่ทหารจริงหรือทหารปลอมก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะนี่ฮะ
ใช่
ก็เคยเข้าไปยิงครูก็แบบนี้แหละใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ท่าน นิมุมักกะเจผู้นำศาสนาอิสลามนะฮะเมื่อสักครู่นี้พูดดีนะและยังท่านยังพูดต่อนะครับท่านบอกว่าแนวความคิดนะในการประกาศเคอร์ฟิวระยะสั้นของทางท่านแม่ทัพภาค 4เนี่ยใช้ได้เลยถูกต้องเลยนะครับแต่แนวความคิดของท่านรองนายกเฉลิมที่จะประกาศเคอร์ฟิวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งหมดเลยนั้นอันนี้เนี่ยท่านรองนายกต้องรับฟังพื้นที่ให้มากๆนะฮะการประกาศเคอร์ฟิวที่ถูกต้องและไม่ถูกต้องนั้นอย่างเช่นท่านแม่ทัพภาค
ครับ
4 ประกาศเคอร์ฟิว 24 ชั่วโมงอันนี้ถูกต้อง
ครับ
แต่เคอร์ฟิวที่เป็นแนวความคิดของรองนายกเฉลิมเป็นสิ่งที่จะสร้างความเดือดร้อนทำให้คนบริสุทธิ์คนทำมาหากินเดือดร้อนซึ่งตัวท่านนิมุเนี่ยไม่เห็นด้วยนะฮะจะเป็นผลลบมากกว่าผลดี
ครับ
นะฮะท่านรองนายกเฉลิมต้องลงไปท่านบอกต้องลงไปรับฟังพื้นที่มากๆต้องลงไปนะฮะ
ครับแล้วก็อีกคนหนึ่งนะฮะคุณอภิสิทธิ์เองก็พูดเรื่องเคอร์ฟิวนะครับว่าถ้าจะประกาศเคอร์ฟิวเนี่ยมันต้องชัดเจนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับต้องสอบถามคนในพื้นที่ด้วยนะฮะไม่งั้นประกาศไปแล้วเนี่ยสุ่มสี่สุ่มห้าประกาศไปจะตกเป็นเหยื่อได้อีกประเด็นหนึ่งที่คุณอภิสิทธิ์นะครับผู้นำฝ่ายค้านพูดเอาไว้น่าสนใจนะฮะ บอกว่าไม่อยากให้รัฐบาลเนี่ยประเมินสถานการณ์ต่ำเกินไปนะครับเพราะการที่ผู้ก่อเหตุเหล่านี้รวมตัวกันก่อเหตุแล้วพุ่งเป้าไปที่ยุทธศาสตร์สำคัญของรัฐก็คือกองกำลังหน่วยทหารหน่วยนี้นะฮะก็แสดงว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเขารวมตัวกันได้แล้วเขามั่นใจในศักยภาพของเขาเขาถึงกล้าที่จะลงมือพุ่งเป้าไปที่หน่วยทหารที่มีความสำคัญหน่วยนี้เลยนะฮะฉะนั้นการประเมินสถานการณ์ต่อจากนี้ไปเนี่ยมันต้องละเอียดแล้วก็รอบคอบเพราะทางนู้นเองเขาก็มั่นใจเหมือนเขาว่ามั่นใจเหมือนกันว่าเขาเองก็มีศักยภาพเหมือนกัน
ใช่
นี่นะฮะ
แล้วก็จากเหตุการณ์นี้นะครับวันนี้ก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าในเว็บไซต์ต่างๆในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้
ครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็ชื่นชมการทำหน้าที่ของทางทหารนะครับที่โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับนักเรียนมัธยม 4 ม.4 ได้ร่วมกันทำกิจกรรมเนื่องในวันแห่งความรักนะครับและทำการ์ดตกแต่งด้วยรูปหัวใจเขียนข้อความให้กำลังใจประชาชนที่อยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้และให้กำลังใจตำรวจทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับน้องคนหนึ่งชื่อน้องสิริรัตน์ไม้ส้มนะฮะไม้ส้มช่าเนี่ยนะฮะบอกว่าในวันแห่งความรักนอกจากจะมอบความรักให้กับคนใกล้ชิดคือพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆแล้วตัวเธอเองก็อยากจะมอบความรักความปรารถนาดีให้กับคนไทยทุกคนโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
ที่ชีวิตนั้นไม่ค่อยสงบไม่มีความสุขให้กับทหารให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนนะฮะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ท่ามกลางอันตรายให้มีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ที่จะต้องเสียสละเหน็ดเหนื่อยในการทำหน้าที่ ที่จะระงับเหตุวุ่นวายจากผู้ที่ไม่หวังดีนะครับ
ครับ
อาจารย์ผู้สอนชื่ออาจารย์สมทวินกำแหงบอกว่าในช่วงวันแห่งความรักอาจารย์ก็จะนำมาเข้าสู่กระบวนการเรียนการสอนนะครับก็จะสอนเรื่องการแสดงความรักที่เหมาะสมพฤติกรรมที่ควรกระทำหรือเรื่องอื่นๆนะครับปีนี้ต้องการที่จะให้นักเรียนเข้าใจคำว่ารักไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะตัวบุคคลคนใกล้ชิดหรือความรักแบบหนุ่มสาวความรักมีหลายรูปแบบนะครับแล้วก็สนับสนุนให้เด็กๆนักเรียนของคุณครูสมทวินนั้นได้รู้จักแบ่งปันความรักด้วยการทำการ์ดและก็ส่งไปให้กับพี่น้องและผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย
ใช่ครับ
อืม
อันนี้ดีมากเลยนะฮะ
ครับ
น่ารักมากอันนี้จากพิษณุโลกนะฮะ
อืม
โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีนะครับ
ครับ
นี่ฮะเห็นไหมฮะ
คือไม่ได้รักเฉพาะคนใกล้ชิดแต่ว่าให้ส่งความรักไปให้กับคนอื่นโดยเฉพาะทหารเนี่ย
ใช่ ใช่ นี่เห็นไหมโอ้โหนี่ทำอย่างสวยเลยนะฮะ
ใช่ฮะ
เออ
อย่างนี้เนี่ยนะฮะถ้าส่งไปจนถึงมือของทหารเลยเนี่ยโอ้โห
ครับ
เขาจะปลื้มมากเลย
ใช่
ปลื้มมากเขาได้เห็นความตั้งใจในการระบายสีนะฮะบรรจงแต่งข้อความเขียนข้อความส่วนจะส่งไปที่ไหนนั้นก็ต้องรบกวนคุณครูแต่ละโรงเรียนนะฮะถ้าเกิดพรุ่งนี้จะสอนให้เด็กๆนั้นทำแบบนี้บ้างนะฮะ
ครับ
ก็ลองหาที่อยู่เอานะฮะแล้วคุณครูก็แนะนำว่าโอเคพวกเราเขียนเสร็จแล้วส่งไปที่นี่ได้ที่นี่ได้ที่นี่ได้ส่ง
อืมอืม
อ่า
ไปนะฮะ นี่นะครับ
เอาละฮะ
เดี๋ยวเราพักกันอีกครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับเชิญครับ
เดี๋ยวเราพักกันครับ
เชิญร่วมตอบคำถามเพื่อลุ้นรับของรางวัลประจำสัปดาห์จากชาร์ปไทย เทคโนโลยีชาร์ปพลาสมาคลัสเตอร์ช่วยยับยั้งเชื้ออะไร ร่วมสนุกโดยพิมพ์ข้อความในทวิตเตอร์ @sharp_thai พร้อมติดแท็กชาร์ปพลาสมาคลัสเตอร์หรือ KNation หรือพิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบ พร้อมติดแท็กชาร์ปพลาสมาคลัสเตอร์หรือ KNation แล้วส่ง SMS มาที่ 4240666